สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่เส้นทางสายใหม่ค่ะ ล่องเรืออยู่ที่เนเธอร์แลนด์ De Pannerdens Kanaal นะจ๊ะเด้อ มา ล่องเรือไปก็นะ ไปอีกหลายชั่วโมงก็ไปหาที่จอดเรือพี่นาดี แล้วก็พักผ่อนกันค่ะ เข้าเนเธอร์แลนด์ อันล่องเข้าเนเธอร์แลนด์แล้วนะจ๊ะเด้อ เส้นทางสายใหม่เนาะค่ะเนาะ เดินทางกลับบ้านเลยค่ะวันนี้ กลับไปรอตเตอร์ดัมแม่นบ่ ก็น่ะเหลือเหิงอยู่ค่ะ เพราะว่าเธอเอยอัน ค่อยๆ ไป สบายๆ แล้วก็นัดหมู่เพิ่นไว้อยู่นะ พ้อกันอยู่ อ่ะ ล่องเรือที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ อันนี้มันเป็นเพิ่นเอิ้น De Pannerdens Kanaal เนาะค่ะเนาะ มันเป็นคลองปันเนเดิน คลองปันเนเดิน เรือใหญ่กันหลายเด้อค่ะ โอ้ มันเชื่อมต่อกับเยอรมนีว่างั้นเถอะปะ กับแม่น้ำเดอไร แต่ว่าบัดนี้ก็แยกกัน ไทเอ้ยมาทางขวา อันฝั่งนึงก็ไปทางซ้ายเนาะค่ะเนาะ เรือใหญ่ ถ้าเบิ่งเรือใหญ่ล่องผ่านเนาะสิมันสิ พี่นาดีก็เต้นระบำไปแล้วค่ะ เพราะว่าคลื่นน้ำมันสูง อ่ะ ตึงกระตึงกระตึงกระตึง ล่องเรือกลับบ้านค่ะ บัดนี้กันนะ กลับรอตเตอร์ดัมเนาะค่ะเนาะ เพื่อทุกบ้านมีความสุขเลยจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ